ชุมทางคนกล้าตายตอนที่สี่ เรื่องบาปเป็นเรื่องของความเชื่อถือศาสนาเป็นเครื่องคอยยึดเหนี่ยวไม่ให้มนุษย์ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ศาสนาทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลาม หรือว่าศาสนาหนึ่งศาสนาใดในโลก จุดยืนและเป้าหมายก็คือสั่งสอนให้ทุกคนกระทำแต่ความดีงดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทหารรับจ้างแต่ละสัญชาติแต่ละศาสนาที่เข้ามารบอยู่ในสมรภูมิลาว ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติเดียวกับคุณหรือว่าเป็นทหารเวียดนามเหนือก็ตามทีถ้ามัวแต่กลัวบาปชีวิตตัวเองก็เห็นทีจะไปไม่รอด ผมฆ่าและทุกคนก็ฆ่า ฆ่าเพื่อความสงบสุขของสังคมมนุษย์ การปฏิบัติแบบนี้ถ้าคิดว่าเป็นบาปผมก็เห็นจะยอมแหละครับคุณสุไลมาน คุณบิ๊กแมนนับถือศาสนาอะไรคะ เท่าที่สุไลมานรู้คุณบิ๊กแมนเป็นคนไทยแต่ลักษณะรูปร่างของคุณคล้ายๆอิสลาม สุไลมานก็เลยไม่แน่ใจ พ่อผมเป็นอิสลามแม่เป็นพุทธความยิ่งใหญ่ทั้งสองศาสนาหล่อหลอมออกมาเป็นคนที่ทำบาปมากที่สุดในโลก เลือดแม่และเลือดพุทธคงจะรุนแรงพอสมควรผมก็เลยถือพุทธถ้าผมเดาไม่ผิดคุณคงถือคริสต์ใช่ไหมครับ ผมย้อนถามเธอออกไปพร้อมกับกวัดมือโอบแผ่นหลังที่เปลือยเปล่าดึงร่างอันอวบอวมของสุไลมานเข้ามาแนบอก สุไลมานห่อตัวซุกกับหน้าอกของผมปากก็พึมพำอู้อี้ฟังไม่ได้สับ สับสำเนียงแว่วๆที่ผมจับใจความได้เธอต้องการให้ผมพาเธอออกไปจากแอร์บัสครับโดยเร็วที่สุด ไอ้เรื่องจะพาเธอนั่งรถกินลมเล่นเห็นทีจะยาก ฉลามร้ายอย่างผมก็เลยใช้ลูกตื้อดึงเธอขึ้นสิริโฮเทล ผู้หญิงผู้ชายอยู่ในห้องเพียงลำพังสองต่อสองเห็นทีจะไม่ต้องอธิบายอะไรต่ออะไรให้ท่านผู้ฟังทราบก็ได้ใช่ไหมครับ โมนาสุไลมานลูกครึ่งฟิลิปปิโนทำให้ผมอยากจะไปเมืองมะนิลาติดหมัดขึ้นมาซะแล้วสิครับ ค่อนคืนกับอีกหนึ่งวันเต็มๆที่ผมกับเธอคลุกกันอยู่แต่ภายในห้องพัก ความอ่อนหวานของสุไลมานทำให้ผมบังเกิดความสุขยิ่งกว่าทุกครั้ง สุไลมานเป็นมุสลิมเธอเล่าถึงประเพณีที่แปลกประหลาดและพิลึกกึกกือของเธอให้ผมฟังด้วยทีท่าที่น่ารัก เธอเล่าให้ผมฟังว่าผู้ชายในประเทศของเธอสามารถมีภรรยาตามกฎหมายได้ถึงสี่คนนอกจากนั้นพอถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ทุกคนถือว่าวันศุกร์ดังกล่าวเป็นวันปฏิสนธิ วันพระเจ้าสร้างโลกประชาชนหยุดงานหยุดการอาบน้ำปะแป้งปิดประตูลงกรสร้างพลเมืองกันยกใหญ่ ผู้ใดละเลยต่อประเพณีดังกล่าวพระเจ้าจะลงโทษอย่างหนักอาจจะกลายเป็นหมันไปจนชั่วชีวิต ผมไม่เคยมีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่จะเชื่อหรือไม่ก็ตามทีพอรุ่งขึ้นก็เป็นวันศุกร์ซะด้วย ผมกับสุไลมานก็เลยปิดประตูห้องพักสร้างพลเมืองตามคำบงการของพระเจ้าสะอานไปเลย สุไลมานผิดแปลกกับนีน่าตรงอ่อนหวานน่ารักรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวไม่บุกตะลุยผมเหมือนอย่างกับอีตอนเข้าตีฐานปฏิบัติการของทหารรับจ้างหรอกครับ เธอถ้อยทีถ้อยอาศัยจนกระทั่งผมเลยเถิดสร้างพลเมืองกับเธอไปอีกจนกระทั่งถึงเช้าวันเสาร์เล่นเอาฟ้าเหลืองแผ่นดินหมุนคว้างเหมือนกับเมื่อครั้งถูกแดกคูรานีน่าจู่โจมเข้าดูดเลือดเลยทีเดียว เมื่อครบกำหนดลาพักผมก็โซเซกับล่องแก้งในสภาพเหมือนคนใกล้ตาย เพื่อนฝูงที่พอจะรู้ background ของผมก็พากันกระเซ้าเย้าแหย่กันเกลียวกราว และในเวลาเดียวกันนั่นเองหมายกำหนดการเข้าตีเนินชาลีชาลีก็ได้ถูกบก.ล่องแก่งวางแผนขึ้นมาอย่างเร่งด่วน บี ซี หกหนึ่งเจ็ด และ บี ซี หกศูนย์สาม ได้รับหน้าที่ในการเข้าตีครั้งนี้ บี ซี หกหนึ่งเจ็ด เพิ่งจะสูญเสียภูเวียงผอบพันไปอย่างสดสดร้อนร้อน ด้วยฝีมือพลซุ่มยิงเวียดนามเหนือบนเนินสกายไลท์ทู บก.สิงหะก็เลยวิทยุด่วนเข้า บก.สามสามสาม ที่อุดรขอตัวสุภาพบุรุษแห่งดงอีนำที่มีชื่อเสียงแถบเทือกเขาภูพานเข้ามาเป็นผบพันหกหนึ่งเจ็ดโดยด่วนที่สุด พันโทจรวยนิ่มดิตยศในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ขณะนี้ตำแหน่งของท่านก็คือพันเอกจรวยนิ่มดิต เสนาธิการกองทัพภาคที่สองจังหวัดนครราชสีมาบินตรงจากกรุงเทพในสองวันต่อมา เพียงก้าวแรกที่ท่านเหยียบเมืองล่องแก่งท่านก็วางแผนเข้าตีเนินสกายไร้วันทันที ไม่ว่าจะเป็นเสนาธิการของเมืองล่องแก่งหรือแม้กระทั่งนอร์แมนเสนาธิการของ ซี ไอ เอ ก็เลยต้องชิดซ้ายไปตามระเบียบ พันเอกจรวยหรือชื่อตามรหัสว่าคำคมเป็นผู้วางแผนและนำทหารรับจ้างเข้าตีแต่ผู้เดียว ชื่อเสียงและความสามารถของคำคมเป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างอื้ออึงในสมรภูมิลาว แม้กระทั่งทหารเวียดนามเหนือเองก็ยังกริ่งเกรงกิตติศัพท์ของยอดนักรบใจถึงผู้นี้ ตามเหตุการณ์ที่เป็นจริงคำคมและผมไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนเลย และแม้กระทั่งในปัจจุบันคำคมก็ยังไม่รู้ว่าชื่อจริงของผมชื่ออะไรกันแน่ ฉะนั้นพฤติการที่ผมนำมาเปิดเผยอยู่ในขณะนี้ไม่ได้เป็นการเชียร์คำคมแต่อย่างใด มันเป็นความจริงที่เหนือความจริงที่ผมประสบมาด้วยตนเองอย่างแท้จริง และค่ำวันนั้นผมก็ได้มีโอกาสรู้จักคำคมเป็นครั้งแรกในห้องประชุมของบก.ล่องแจ้ง แผนที่เนินชาลีชาลีขนาดใหญ่ตรึงทับอยู่บนกระดานดำหน้าห้องประชุม คำคมกับนอร์แมนกำลังงัดข้อกันอย่างถึงพริกถึงขิงในแผนการชิ้นหนึ่ง คุณจะต้องนำทหารรับจ้างเคลื่อนที่ขึ้นไปบนเส้นทางซำทองล่องแก้งพร้อมกับ บี ซี หกศูนย์สาม ซึ่งจะรับหน้าที่ขึ้นตีเนินชาลีชาลีพอคุณเคลื่อนที่ถึงชาลีเอ็กโคแพ็ค คุณก็นำทหารลงหุบข้างทางแล้วแยกซ้ายมืออ้อมขึ้นเนินชาลีคอฟต่อจากนั้นรอจังหวะขึ้นบุดขยี้พร้อมๆกัน ล่ามถ่ายทอดคำพูดของนอร์แมนชนิดคำต่อคำ ให้คณะนายทหารทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมฟัง คำคมลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปที่แผนที่หน้าห้องประชุมภาษาอังกฤษที่ชัดเป๊ะจนล่ามอายพรั่งพรูออกมาจากปากของเขาด้วยท่าทางฉุนเฉียว ผมเป็นผบ.พันที่จะต้องรับผิดชอบทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาถึงสี่ร้อยคน ดังนั้นผมจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้กองพันของผมสูญเสียน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แผนการของนอร์แมนที่จะให้ทหารของผมเคลื่อนที่ไปบนถนนแล้วลงหุบเนิน เป็นแผนการฆ่าตัวตายชัดๆทหารเวียดนามเหนือจะต้องตรวจการพบภายในครึ่งชั่วโมงที่พวกเราเริ่มเดินทางออกจากบ้านลาวรวมเผ่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเส้นทางซำทองล่องแก้งเป็นเส้นทางที่ไม่ได้เคลียร์มาก่อน และก็ไม่มีทหารรับจ้างกองพันไหนรับอาสาเคลียร์เสียด้วย นอร์แมนคิดถึงแต่ความสะดวกที่จะให้ทหารเคลื่อนที่ไปปฏิบัติงานตามแผนของตัวเองให้ลุล่วงไปเท่านั้น ส่วนผลที่ตามมานอร์แมนไม่เคยคิดว่ามันจะได้รับความสำเร็จหรือสูญเสียขนาดไหน ตามแผนของผมที่วางเอาไว้ผมจะพาทหารเคลื่อนที่ไปทางสวนผักข้างบ้านนายพลวังเปาแล้วเดินทะลุป่าทึบผ่านแทงโกวิกเตอร์ อ้อมขึ้นไปทางหมู่บ้านห้าสิบหลังซึ่งอยู่ตีนเขาสกายไลวันพอดิบพอดี ถึงแม้จะใช้ระยะเวลาการเคลื่อนที่ช้ามากกว่าเดิมสองวันแต่ผมแน่ใจว่าแผนของผมได้ผล และผมขอรับผิดชอบในการผิดพลาดของกองพันผมแต่ผู้เดียว ทั่วห้องประชุมเงียบเหมือนเป่าสากนอร์แมนอ้าปากบอเหมือนกับไม่เชื่อหูตัวเองเป็นครั้งแรกที่นอร์แมนถูกนายทหารไทยเชือดเฉือนด้วยเหตุผล จนต้องเงียบนิ่งเงียบงันยอมจำนนไปโดยปริยาย ผมขอเลือกแฟกด้วยตัวของผมเองและแฟกคนที่ผมเลือกเอาไว้ก็คือแฟกคนที่แตกลงมาจากเนินชาลีชาลีพร้อมกับ บี ซี หกหนึ่งหก นั่นเอง คนที่ชำนาญภูมิประเทศมาก่อนถึงแม้ผลงานจะผิดพลาดแต่การปฏิบัติงานครั้งที่สองผลงานของเขาจะมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม ผมตกลงใจเลือกบิ๊กแมนในการปฏิบัติการเข้าตีครั้งนี้ ซวยแล้วไหมล่ะที่ผมบังเอิญถูกคำคมเลือกตัวเข้าปฏิบัติงานครั้งนี้ก็เพราะความผิดพลาดในการทำงานครั้งที่แล้วมาของผมนั่นเอง คำคมเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกับกองสิงห์กองสิงห์จะต้องเป็นคนแนะนำให้คำคมเจาะจงเลือกผมอย่างแน่นอน ฮิทอเส้นทางเดินขึ้นเนินชาลีชาลีพูดก็พูดเถอะอย่าหาว่าคุยเลยครับ บิ๊กแมนหลับตาเดินโดยไม่ต้องใช้แผนที่ก็ยังไหว ที่ฝอยมานี่ไม่ใช่โม้นะครับ ก็อีตอนวิ่งหนีไอ้แก้วลงมาครั้งนั้น ผมจำภูมิประเทศดังกล่าวติดหูติดตาอย่างไม่มีวันลบเลือนแล้วดันทุลังให้ผมกลับขึ้นไปอีกครั้งมันก็สบายไปเท่านั้นเอง ไอ้ที่ว่าสบายก็ไม่ใช่การเข้าตีอีกนั่นแหละผมหมายถึงการเดินทางต่างหากครับผม หมายกำหนดการวันวอหรือวันดีเดย์ได้ถูกปกปิดเป็นความลับสุดยอด แฟกที่ประจำ Border Control หรือแม้กระทั่งตัวของผมเองก็ไม่มีโอกาสที่จะทราบถึงหมายกำหนดการดังกล่าวนั้นเลย หลังจากทหารเวียดนามเหนือขึ้นยึดเนินชาลิชาลีได้จาก บี ซี หกหนึ่งหก แล้ว เครื่องบิน เอฟ หนึ่งร้อยห้า และ ที ยี่สิบแปด ก็แห่แหนกันมาทิ้งระเบิดลงยอดดังกล่าวเป็นการใหญ่ บังเกอร์ถาวรที่สร้างด้วยซุงขนาดยักษ์ที่เรียงรายเป็นพืชอยู่บนยอดเนินถูกอำนาจระเบิดถล่มทลายไม่มีชิ้นดี เป็นที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกินพอเครื่องบินบินกลับอุดรพวกมันก็ขึ้นมาจากอุโมงค์ใต้ดินมาซ่อมแซมบังเกอร์ดังกล่าวเป็นจ้าระวัน เครื่องบินทิ้งเช้าทิ้งเย็นมองเห็นอยู่ถนัดหูถนัดตาว่าบังเกอร์ทลายเป็นแถบๆแต่พอถึงตอนเช้าก็ตรวจการพบบังเกอร์ถูกสร้างขึ้นมาทดแทนอีกครั้ง ปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรที่ได้รับการลำเลียงมาจากสนามบินซัมซองก็ได้รับการติดตั้งแล้วรถยนต์ดิง ที ยี่สิบแปด ลงมาคลุกฝุ่นเสียสองเครื่องซ้อนๆ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานักบินก็เลยไม่กล้าแหยมที่จะนำเครื่องไปโฉบบริเวณดังกล่าวอีกเลย ท่านนายพลวังเป่าเคยเสนอขอ บี ห้าสิบสอง มาปูพรมพื้นที่ดังกล่าวให้ราบเป็นหน้ากอง แต่พอ บี ซี หกศูนย์สี่ ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ณบริเวณตีนเขาของยอดเนิน ชาลีชาลีรู้ข่าวเข้าเท่านั้นก็โวยมาลั่นวิทยุว่าจะฆ่ากันเองหรือยังไง โวยวายไม่โวยวายเปล่าทหารรับจ้างประท้วงแผนของนายพลวังเป่าด้วยการเดินพาเหรดมาจากฐานปฏิบัติการเอาดื้อๆเล่นเอานายพลวังเป่าต้องบินขึ้นไปเจรจาด้วยตนเองเรื่องทั้งเรื่องมันจึงยุติลง ยอดเนินชาลิชาลีก็เลยกลายเป็นนามยอกอกของนายพลวังเป่าจนกระทั่งต้องขอตัวคำคมเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ดังกล่าวนั้น จนกระทั่งบังเกิดการรบอย่างท่วมปฐพีอันเป็นที่มาของเรื่องชุมทางคนกล้าตายที่ท่านผู้ฟังกำลังติดตามอยู่ขณะนี้ ทหารรับจ้างที่แตกมาจากทุ่งไหหินและสนามบินซำทองแต่ละกองพันมีจำนวนไม่น้อย กองพันต้นสังกัดเดิมก็ยุบตัวเองลงเนื่องจากขาดอัตราการบรรจุ บก.ล่องแก่งก็เลยแก้ปัญหาด้วยการรวบรวมทหารรับจ้างกองพันต่างๆเหล่านี้มาตั้งเป็นกองพันอิสระ แล้วมอบหน้าที่ให้กับอินตองผบ.พันกองพันหกศูนย์ห้าเดิมเป็นผู้บังคับบัญชา บก.ล่องแจ้งวางแผนเข้าตีหลอกหรือเข้าตีฉาบฉวยทหารเวียดนามเหนือบนยอดเนินชาลิชาลีของขุนเขาสกายไลวันที่สูงทะมึนเสียดท้องฟ้าในตอนกลางคืนวันหนึ่งก่อนเริ่มแผนการจริงไม่กี่สัปดาห์ อินตองกับทหารรับจ้างกองพันอิสระจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนคืบคลานขึ้นไปบนยอดเนินชาลิชาลีอย่างเงียบเชียบเพื่อจะยังกำลังข้าศึก ทหารเวียดนามเหนือก็เหมือนกับนกรู้ หรือไม่ก็แผนการของบก.ร่องแจ้งรั่วไหล พวกมันตั้งอาวุธหนักรอการมาของกองพันอิสระเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อินตองเคลื่อนที่ผ่านชาลีเอ็กโคแพ็คขึ้นไปได้เพียงครึ่งทางก็โดนถล่มจากอาวุธหนักของทหารเวียดนามเหนือเป็นพายุบุกแคม พนักงานวิทยุซึ่งเดินขนาบข้างถูกปรสแปดสองสอยกระเด็นไปเหมือนถูกช้างเตะ อินตองถลาลงไปนอนจุกแอ๊กแอ๊กอยู่ในหลุมระเบิดรอดตายอย่างชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด ทหารรับจ้างกองพันอิสระสิบห้าคนซึ่งทำหน้าที่เป็นส่วนหน้าสุดตายเกลี้ยง แผนการเข้าตีหลอกประสบผลล้มเหลวจากการประเมินผลที่วัดได้ก็คือข้าศึกมีอาวุธหนักทุกชนิดอยู่บนเนินสกายไลวัน แม้กระทั่งปตอ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนชนิดกระสุนแตกอากาศก็ได้รับการดัดแปลงเป็นปืนกระสุนวิถีราบ ยิงถล่มทหารรับจ้างกองพันอิสระจนต้องแตกกระเจิงลงมาอย่างทุลักทุเล เพื่อตัดเสบียงและตัดการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ของข้าศึกที่จะขนย้ายมาจากซำทอง เส้นทางคมนาคมซำทองล่อมแจ้งซึ่งวกวนอยู่บนยอดภูเขาที่สูงเสียดฟ้าก็เลยโดน ที ยี่สิบแปด ถล่มด้วยระเบิดขนาดห้าร้อยปอนด์พังทลายเป็นช่วงๆสะพานข้ามแม่น้ำเงิมบางตอนที่ตัดข้ามเส้นทางดังกล่าวก็ถูกทำลายลงไปด้วย ขณะนี้เส้นทางคมนาคมสายทำทองล่อมแก้งถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และก็รถถังสองคันที่ระดมยิงฐานปฏิบัติการของ บี ซี หกหนึ่งหก จนพังพินาศอยู่ที่ไหนกันแน่ ไอ้เรื่องที่รถถังจะวิ่งขึ้นไปซุกซ่อนอยู่บนยอดเนินชาลิชาลีเห็นทีจะเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด บี ซี หกศูนย์สี่ ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ณบริเวณแยกสามแพร่ง ยานยนต์ทุกชนิดที่จะเดินทางขึ้นมาจากสนามบินซำทองหรือสนามบินล่องแก่งหรือแม้กระทั่งยานยนต์ที่จะผ่านขึ้นไปบนเนินชาลิชาลี จะต้องผ่านบริเวณสามแพร่งดังกล่าวนั้นเสียก่อน ทางแยกสามแพร่งมีชื่อตามรหัสว่าชาลีแอคโคแพ็ค ทหารรับจ้างจากกองร้อยที่สามของ บี ซี หกศูนย์สี่ เป็นผู้ยึดรักษาเส้นทางดังกล่าวเอาไว้อย่างชนิดยอมตายคารังปืน ผบพันหกศูนย์สี่เล็งเห็นความสำคัญของพื้นที่ดังกล่าวก็เลยมอบหน้าที่ให้วิเศษ ร้อยโทปิ่นพันธ์นายทหารม้ายานเกราะจากอุตรดิตถ์ผู้มีความบ้าบิ่นพอสมควรเป็นผู้บังคับบัญชากองร้อยที่สามซะเลย วิเศษหรือร้อยโทปิ่นพันธ์สนิทสนมกับผมพอสมควร ในขณะที่ผมอยู่บนยอดเนินชาลิชาลีก่อนฐานปฏิบัติการแตกเพียงสามวัน วิเศษเคยขับรถจี๊ปเล็กขึ้นไปหาผมบนยอดเขาแต่เพียงลำพังขึ้นมาหาทั้งทั้งที่ผมและเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย วิเศษขึ้นมาขอกระสุนอากาที่ผมยึดได้จากทหารเวียดนามเหนือในการกวาดล้างบ้านน้ำชาร่วมกัน ต่อจากนั้นเราได้ร่วมตะลุยเลือดกันอีกนับครั้งไม่ถ้วน สงครามลาวยุติผมไม่ได้ข่าวคราวของวิเศษอีกเลย สิบเจ็ดศพที่ห้วยกรนทำให้ผมเป็นห่วงวิเศษมากเพราะเขาเคยขึ้นไปปฏิบัติงานณพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่เสมอ เพื่อนเอ๋ยทหารหาญหรือตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเช่นนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองอยู่เสมอ ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีอีกไม่นานเกินรอสยมภูทศพลอาจจะเดินทางขึ้นไปกินนอนกับเพื่อนเพื่อหาวัตถุดิบมาเขียนหนังสือถึงเบื้องหลังวีรกรรมอันลือเลื่องแบบปิดทองหลังพระของเพื่อนๆทุกคน ให้ประชาชนชาวไทยได้ทราบถึงความโหดร้ายทารุณของสงครามนอกแบบให้จงได้ อีกไม่นานเกินรอเราคงจะได้พบกัน แม้กระทั่งภูหมอกหรือเนินสกายไลทู ที่ทหารรับจ้างรับหน้าที่ยึดรักษาจากทหารลาวเอาไว้ก็ยังโดนถล่มด้วยลูกยาวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน บี ซี หกหนึ่งแปด ซึ่งรักษาเนินชาลีแทงโกอันเป็นจุดที่สูงที่สุดของภูหมอกก็ยังต้องประสบกับการถอนตัวเนื่องจากอำนาจการยิงของปืนใหญ่ที่ถล่มเข้าใส่อย่างหูดับตับไหม้ บุลเลตเฮดแฟกหุ่นพระเอกหนังโดนแรงอัดของปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรตกไปในหุบทหารรับจ้างต้องบุกตะลุยลงไปลากขึ้นมาอย่างทุลักทุเล บี ซี หกหนึ่งแปด จำเป็นต้องถอนตัวลงมาท่ามกลางหากระสุนอาก้าของทหารราบเวียดนามเหนือที่แหกตำรารอบเข้าโจมตีในเวลากลางคืน การถอนตัวออกจากฐานปฏิบัติการในเวลากลางคืนสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการลอบซุ่มโจมตีจากหน่วยแซปเปอร์ข้าศึก บี ซี หกหนึ่งแปด ตัดสินใจถอนตัวลงมาจากหน้าผาด้านสนามบิน ปลอดภัยจากการซุ่มโจมตีแต่ทว่าต้องพบกับอุปสรรคในการเดินทางแทบเลือดตาแทบกระเด็น ความมืดทำให้กองร้อยทั้งสามแตกขบวนออกจากกันอย่างช่วยเหลือไม่ได้ และในเวลาเดียวกันทหารเวียดนามเหนือหนึ่งหมวดก็สวมรอยเกาะทหาร บี ซี หกหนึ่งแปด ลงมาจนกระทั่งเกือบถึงสนามบิน จะว่าดวงดีหรือว่าโชคช่วยก็เหลือจะเดา แสงแฟร์จากกระสุนปืนใหญ่ทำให้ทหารรับจ้างกองพันหกหนึ่งแปดผิดสังเกตร้องถามรหัสผ่านออกไปทหารเวียดนามเหนือชุดนั้นก็เลยถูกรุมสังหารยับณบริเวณวัดแมวก่อนที่จะถึงรันเวย์สนามบินนั่นเอง พอ บี ซี หกหนึ่งแปด ถอนตัวทหารเวียดนามเหนือก็เคลื่อนกำลังเข้ามารักษายึดเนิน ซี ที เอาไว้อย่างเหนียวแน่น พอรุ่งเช้า ที ยี่สิบแปด และ เอฟ หนึ่งร้อยห้า ก็แห่เอาระเบิดมาปูพรมกันยกใหญ่ละลอกแล้วละลอกเล่าจนยอดภูหมอกแทบลุกเป็นไฟ ทหารเวียดนามเหนือถอนตัวออกจากฐานปฏิบัติการเนื่องจากอำนาจการทิ้งระเบิดของเครื่องบิน ทหารรับจ้างกลับเข้าไปยึดเนินชาลิแทงโก้ได้อีกครั้ง แต่พอยึดอยู่ได้เพียงคืนเดียวก็ต้องถอนตัวกลับลงมาอีกครั้งด้วยอำนาจของลูกยาวข้าศึก เอาเถิดเอาล่อหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันโจมตีอยู่เช่นนี้จนมองดูเหมือนเด็กเล่นขายของ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาบนเนินสกายไลท์ทูที่ยาวเหยียดก็เลยมีฐานปฏิบัติการของทหารรับจ้างและทหารเวียดนามเหนือตั้งซ้อนสลับกันอยู่เช่นนั้น ซึ่งบางฐานก็อยู่ใกล้กันขนาดมองเห็นการเคลื่อนไหวซึ่งกันและกันด้วยสายตาอย่างถนัดชัดเจน บางครั้งทหารรับจ้างก็พากันขึ้นไปนั่งบนหลังคาบังเกอร์มองดูทียี่สิบแปดโจมตีฐานปฏิบัติการของทหารเวียดนามเหนืออย่างสนุกสนานและบางทีก็ร้องตะโกนเชียร์ให้พวกมันหลบลูกระเบิดกันเสียอีก นิสัยคนไทยละก็เป็นอย่างนี้เสมอๆนั่นแหละครับ ทั้งทั้งที่เป็นข้าศึกก็ยังที่จะอดสงสารไม่ได้ อย่าว่าแต่ทหารรับจ้างเลยครับแม้แต่ตัวของผมเองก็เช่นกัน คราวใดที่มองเห็นทียี่สิบแปดดำดิ่งลงมาโจมตีฐานปฏิบัติการของเวียดนามเหนือแล้ว อดที่จะใจหายไม่ได้ ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ ความเป็นห่วงเป็นห่วงพวกมันที่วิ่งระส่ำระสายหาทางมุดลงอุโมงค์ใต้ดินอยู่นั้น ลูกระเบิดกระทบพื้นพอควันจางก็เห็นพวกมันโผล่หัวออกมาจากรูขึ้นมายืนกันสลอน ขึ้นมายืนเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกมันปลอดภัยจากลูกระเบิดและผมก็ต้องถอนใจออกมาด้วยความโล่งอก เออนี่สติสัมปชัญญะของผมยังครบถ้วนอยู่หรือเปล่านี่หรือว่าผมกำลังวิกลจริตไปเสียแล้ว มันเรื่องอะไรกันที่ผมจะต้องไปคอยห่วงชีวิตของข้าศึก ผมชักไม่แน่ใจตัวเองขึ้นมาเสียแล้ว บางที บางทีความโหดร้ายของสงครามอาจจะผลักดันจิตใจของผมให้บ้าๆบวมๆไปแล้ว ก็อาจจะเป็นได้ส่วนดีของทหารเวียดนามเหนือที่ขึ้นมาตั้งฐานอยู่ใกล้ๆเราก็คือ พวกมันจะไม่ยอมยุ่งกับพวกเราอย่างเด็ดขาดถ้าพวกเราไม่ไปตอแยกับพวกมันก่อน ทหารเวียดนามเหนือใช้อาวุธหนักนานาชนิดยิงถล่มไปยังเมืองล่องแก้งอย่างไม่ปราณีปราศัย ชีวิตของทหารรับจ้างและประชาชนชาวแม้วเสียชีวิตไม่เว้นแต่ละวัน สิ่งที่ผิดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตามปกติลูกยาวของข้าศึกที่ยิงถล่มเมืองล่องแก้งอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั้นจะยิงมาสเปสปะพลาดเป้าเสียเป็นส่วนมาก แต่พอทหารเวียดนามเหนือขึ้นมาอยู่เหนือยอดเนินสกายไลท์เข้าเท่านั้น ลูกยาวของข้าศึกที่ยิงมาจากสนามบินถ้ำตำลึงแต่ละนัดแม่นเหมือนกับจับวาง เล่นเอาเมืองล่องแก้งประสบกับการสูญเสียอย่างเหลือคณานับ เรื่องทั้งเรื่องมันก็เลยต้องเข่งกันให้ยับไปข้างหนึ่งตามธรรมเนียมของสงครามทั่วไป ทหารเวียดนามบนเนินชาลีแทงโกเสริมกำลังมากขึ้นทุกที ยิ่งไปกว่านั้นบางคราวทหารเวียดนามเหนือก็ยังอุตส่าห์ลากปรสแปดสองขึ้นมาตั้งจังก้าอยู่บนภูหมอก แล้วเริ่มยิงถล่มบก.ล่องแก้งอย่างหูดับตับไหม้ เล่นเอาพวกนายร้อยนายพันทั้งหลายแหล่ยืมฝีเท้าอานัทรัตนพล วิ่งแข่งกันอกตั้ง แย่งกันลงหลุมใต้ดินกันเป็นจ้าระหวั่นไปหมด ล่องแก้งเหมือนกับเมืองร้างประชาชนแม้วเริ่มอพยพออกจากเมืองเป็นทิวแถว และก็มีบางส่วนอพยพกลับเข้ามาอย่างน่าผิดสังเกตแมวแปลกหน้าเดินพลุกพล่านอยู่ในตลาดล่องแก้ง จนผมมาเกิดความเอะใจ ถนนสายที่ขนานกับสนามบินล่องแก้งกลายเป็นถนนสายมรณะไปเสียแล้ว ปรสแปดสองของทหารเวียดนามเหนือหล่นโครมลงมาบนกลุ่มทหารรับจ้าง ที่กำลังเดินเกาะกลุ่มกันอยู่บนถนนสายนั้นเข้าอย่างจังเบอร์ สิบแปดคนตายยับแทบหาชิ้นส่วนไม่พบ แม้กระทั่งพวกรถจิ๊บหรือรถบรรทุกพวกเวียดนามเหนือก็ยังจ้องระยมยิงไม่ขาดระยะ เชื่อผมเถอะครับต่อให้นักขับรถแข่งกลางปีที่ฝีมือชั้นยอดเยี่ยมขนาดไหนก็ตามที ลองมาเจอถนนสายนี้เข้าก็ต้องสั่นเสียนกันทั้งนั้น ก่อนวันเข้าตีเนินชาลิชาลีเพียงสี่วัน ผมก็ได้รับคำสั่งให้มาปฏิบัติการพิเศษร่วมกับกองร้อยที่สามของกองพันหกศูนย์สี่ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ณบริเวณสามแพร่ง ชาลีเอ็กโคตีนเขาเนินสกายไลวันพอดิบพอดี